ในเรื่องเกี่ยวกับแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงน่ะมันเป็นการเริ่มต้นมาตั้งแต่มูลนิธิสุพนิมิตที่เข้ามาสนับสนุนครอบครัวเด็กนะเจ้าซึ่งเปิ้นให้ความรู้เรื่องเกี่ยวกับการใจ อี เอ็ม และการใจปุ๋ยโบกาชิ ซึ่งเป็นปุ๋ยหมักนะเจ้า แล้วหลังจากนั้นนะเจ้าก็จะมีทางพัฒนาชุมชนมาส่งเสริมในโครงการเศรษฐกิจพอเพียงให้กับตั้งหมู่บ้าน ซึ่งตอนนี้เขาก็จะได้แนวคิดนะเจ้าซึ่งจะมีการอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับการทำเริ่มเป็นรูปธรรมแล้วเจ้าในส่วนนี้เขาก็ได้เอาแนวความคิดในเรื่องเกี่ยวกับ แนวเศรษฐกิจพอเพียง แต่พอแหมน้อยหนึ่งนะเจ้าก็มีทางวิทยาลัยเกษตรเทคโนโลยีแปรร่วมกับทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยได้เข้ามาให้การสนับสนุนในโครงการชีววิถีเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน
ปลูกผักไปไปปลูกผักกาดผักกาดจ้อนผักกาด กะหล่ำ ผักกาด อะไรอย่างก็บรอกโคลี กะหล่ำดอก แล้วก็เป็นผักสวนครัวต่างๆอยู่ว่ามีกะเพรามีต้นหอมแล้วก็มีไอ้ ผักไผ่หอมดวนเจ้า
ในศูนย์เรียนรู้ของชุมชนคนบ่อแก้วเนี่ยนะครับ ก็จะมี ผักนะครับผักปลอดสาร แล้วก็ในด้าน ปศุสัตว์นี่ก็จะมี เลี้ยงหมู หมูนี่เป็นหมูพันธุ์ลูกผสม หมูป่าผสมกับไอ้เหมยซานนะครับ แล้วก็จะมีแม่แม่พันธุ์ของหมูหมูป่านี่นะครับ ที่ผสม เหมยพันธุ์เหมยเอ้ยเหมยซานเนี่ย แล้วก็จะมีด้าน ไก่ ไก่นี่จะมีไก่พันธุ์ไข่ แล้วก็ไก่สามสายเลือดนะฮะ แล้วก็จะมีกบ ป๋าแล้วก็จะมีเรื่องหอย นะครับ หอยนี่สมาชิกก็เป็นเป็นตอนนี้กำลังอาจจะเพาะพันธุ์เพื่อขยายให้กับสมาชิกเลี้ยงต่อไปเป็นหอยขมหอยแกงบ้านเฮานี่นะครับ
ก็บ่มีผลกระทบ ทางบ้านบ่อแก้วนะเจ้าเพราะว่าบ้านบ่อแก้วนี่เปิ้นปลูกผัก กินเองเนาะแต่ละครอบครัวนะเจ้าเปิ่นก็ส่วนมากนี่เปิ่นจะบอกค่ะได้ไปตั้งนอกเนาะไปซื้อตลาดทางนอกเนาะเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งเปิ่นมีทุกอย่างในครัวเรือนนี่นะเจ้า
แต่ละบ้านในครัวเรือนนะเจ้าก็จะมีพืชผักสวนครัวมีการเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาอย่างไว้ เพราะฉะนั้นเรื่องด้านอาหารนะเจ้าจึง มันจึงบ่บ่บ่มีเป็นปัญหาและอุปสรรคในการที่จะต้องเขาจะต้องออกไปตลาดก้าหรืออย่างนะเจ้าเพราะเขามีกินอยู่ในหมู่บ้านเขานี่คาดว่าอาหารในหมู่บ้านเขานี่ถ้าโควิดระบาดรุนแรงประมาณ สี่ห้า เดือนนี่เขาสบายมากนะเจ้าตอนนี้สำหรับที่มีกินมีใจเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้พี่น้องของเขาบ่ใครออกไปตั้งนอกนะเจ้าอย่างห้างสรรพสินค้านี่เขาบ่ต้องไปถึงแต่ท่านเพราะเขามีมีกินอยู่แล้วนะเจ้าทั้งผักทั้ง ไก่ทั้งปลานะเจ้ามีครบทั้งหมดนะเจ้า ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จในด้านการดำเนินชีวิตตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงเป็นอย่างดีของปีนึงนะเจ้า
ศูนย์เรียนรู้ชุมชนคนบ่อแก้ว